เฮ้ยมาแล้ว ประกาศให้เขาเห็นแล้วว่าทูพีไก่โต้งเซาไซเอ้ยทูพีไก่โต้งเซาซี
เสียงหายเลย
<laughs> เฮ้ย มาแล้วไก่โต้งเซาซี
คือประตง
ถ้าปิด YouTube มันจะได้ปะวะปิดแม่งเลย นี่ เห็นแล้วขอเปิด YouTube แป๊บว่ามันได้หรือเปล่า เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวปรับจอยังไม่ได้ต้องปรับเป็น16:9โอ เค ทูพีไก่
เฮ้ย
โต้งเซาซี
วิธีสร้างรายได้จาก YouTube แบบใหม่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ไม่แหลกมากแต่ในเกมอะดิ รู้เรื่อง เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ไม่แหลกมากแต่ในเกมอะดิ
อื้อหือ
Match found.
กูเช็คก่อนว่าเสียงเข้าเปล่า
เข้าอยู่แล้ว เฮ้ยแมปเพลิน
อือหือ กูถามจริง
เฮ้ยยังไม่ได้นี่เลยนะว่าแนทรู้สึกส่งมา
เออ
เพื่อนบอกว่าทำไมไม่หลับไม่นอน
ก็ไม่ง่วง
เล่น
เวลานี้ไม่ใช่เวลาหลับนอน
เล่นเกมกับพี่มอสพี่หมิว
ใช่ปะ
กับ สุดหล่อสุดสวย
เฮ้ย
ตัวไหนที่ทำให้เรา
เฮ้ยเอาเลย
เอ๊ะ
หมอตัวเมนเลย
เละเทะแน่
ไม่ชอบแบบนี้
แบบนี้นี่ตัวนี้เลยจีหอยคอยรัก
เข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่ พี่พี่ซีดีชื่ออะไรนะ
พี่
ลูกปัด
ลูกแก้วแมว
อ๋ออ้าวลูกแก้วเหรอ
เปลี่ยนชื่อทุกรอบ
เปลี่ยนชื่อใหม่
เล่นอะไรครับ
นี่ตัวเมนตัวเมน
เพื่อนปาล์มก็เรียกพี่ว่าไอ้นี่เว้ย
อืม
โอ้ย
ซีดีเรียกพี่ว่าลูกตาล
ลูกตาล
อืม
ลอยแก้วเลย
ไม่เคยมีชื่อของตัวเองเลย
ลูกตาลลอยแก้ว
งั้นน่าจะชินแล้วแหละ
นั่นตัวอะไรดีอะสโมกกิ้งตุ๋ยอะน้ำมงน้ำหมักน้ำปุ๋ย
เฮ้ย ซีดีสโมกอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่ให้
เอ้ยผมสโมกไม่เป็น
สแกน อ่ะได้อ่ะ
มีกล้อง
มีสแกนนะใจเย็นนะ
เออ
เออว่ะ
โอเค
กล้องหายไป
นี่เดี๋ยว เฮ้ย อยากเล่นโอเมน
โอ้ย
กล้องมันหายไปไหนครับ มีกล้องปะ หากล้องไม่เจอ ไม่หาไม่เจอจริงอ๋อนี่ไงผมครับ เฮ้ยเดี๋ยวจบตอนนี้ก่อนดีกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวค่อย ดูดิมันจะแหลกหรือเปล่า นั่นแหละตานี้ เฟสอันดับหนึ่งของวงการนาซา
แต่กูก็ลงไปท้ายตารางเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
นาซาด้วย
ที่จริงไม่อยากเล่นโซว่านะกดมาทำไม
โอ้
เฮ้ยไม่แหลกเลยอุ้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 ยไม่แหลกเลยอุ้ยอุ้ยดู ping ดิ
เฮ้ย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 
อุ้ย อุ้ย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 ทะลุกลับหลังอุ้ยไม่แหลกเลยอ่ะคน
เฮ้ย 400
โหเหี้ยรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยรู้สึกเดิน
ลื่นเลยอ่ะ
จริงจริง
ไม่ตรงตาเข
โอ้ย ping 200 กว่าแล้วโอ้ยเล่นไม่ได้เลยโอ้ย
กูตาเขไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตาเข
ดู ping ดิ 200กว่าตลอด
แม่พิมพ์ก็กดไม่ติด
โอ้ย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 
500
โอ้ยโอ้ย
จริงมันสุดยอดมาก
อะไรเดี๋ยวผมจะต่อให้มันก่อน
นี่ต่อ
แต่
เอาวะต่อให้วะ
อะไร
ต่อให้เลยใช้ ping ขนาดนี้ ping จากโลกอนาคตอะ
มีเสียงปะ
ไม่รู้ว่า ping จากโลกอนาคต
มีเอาหมิว
มี
แค่เดินยังถอยหลังอะแค่เดินยังเดินถอยหลังอะ
โอเค เฮ้ยมูนวอล์กอะ
<laughs> ไม่เดินถอยหลังเดียว
ก็เป็นไงล่ะ
เดินถอยหลังดีกว่าจะได้ผ่านข้ามจะได้เอาทางไม่ถูก
ไม่วอม มอสการที่มอสทำแบบนี้ มันมาแล้ว
26ยิงโดนไปหนึ่งนัดถ้วน
อื้อหือ
ต่อให้ต่อให้เลยต่อให้เลยนี่ไงยิงได้ด้วย
เออต่อให้เอาหมัดรุ่นไปซัดหน้ามันทีนี้
ว้าวช็อกดัต วิลบ102วิปิงมันไม่มันทำไมปิงมันเพิ่มขนาดนี้ เล่นไม่ได้เลยอะปิงเล่นไม่ได้เลยอะ400โอ้ย shit man
Spike planted. One enemy remaining.
ที่ไหนตัวท้าย
วันนั้นปิงก
โหแดงเลยอะกระตุก
ู 50,000อะไอ้เหี้ย
ไก่โต้งคงต้องขอลาเพียงเท่านี้
<laughs> ไก่โต้งหมด